สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้หน่อยก็เอาบรรยากาศในฤดูหนาวนะคะช่วงที่หิมะตกซึ่งปีนี้หิมะตกน้อยมากๆนะคะเอามาตัดต่อเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะและก็ตอนนี้ฤดูหนาวก็ใกล้จะผ่านพ้นไปแล้วนะคะกว่าหน่อยจะปล่อยคลิปนี้ก็เดือนมีนาคมนะคะเพื่อนๆซึ่งก็ย่างเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วและนี่ก็เป็นวิวทิวทัศน์บริเวณอ่า ใกล้กับหมู่บ้านที่หน่อยพำนักอาศัยนะคะเพื่อนๆภาพที่เห็นนี้ก็เป็นบริเวณเกษตรกรรมนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ก็มีหิมะปกคลุมนะคะถ้าเกิดว่าเริ่มเข้าฤดูใบไม้ผลิเกษตรกรก็จะไถแล้วก็หว่าน หว่านพืชผลทางการเกษตรนะคะแล้วช่วงเดือนมีนาเมษาเป็นต้นไปก็พืชผลทางการเกษตรก็จะเจริญเติบโตค่ะและภาพที่เห็นนี้ก็เป็นทะเลสาบที่ที่เซนะคะคำว่าเซก็หมายถึงว่าทะเลสาบค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นในฤดูหนาวก็ตามนะคะเพื่อนๆหิมะปกคลุมนะคะคลิปนี้หน่อยไปเมื่อตอนเดือนธันวาคมปีที่แล้วค่ะเรามีตั๋วเดือนก็เลยนั่งรถไฟเที่ยวในแต่ละเมืองนะคะเมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะถ้าเป็นหน้าร้อนคนจะเยอะและนักท่องเที่ยวเยอะมากและถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่หนาวหิมะตกแต่เป็นวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวตรึมเลยค่ะเราก็จะเห็นหิมะปกคลุมทะเลสาบนะคะแล้วก็มี ภูเขาล้อมรอบตรงนั้นนะคะถ้าเป็นหน้าร้อนตรงนี้จะเขียวไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆนี่ให้เห็นบรรยากาศนะคะหน่อยซื้อตั๋วสี่สิบเก้ายูโรนะคะต่อเดือนเป็นราคาของปีที่แล้วค่ะส่วนปีนี้จะขึ้นเป็นห้าสิบแปดยูโรนะคะและนี่ก็คือนกเป็ดน้ำค่ะเพื่อนๆขนาดหนาวแค่ไหนก็ยังมีนะคะนกก็ยังว่ายน้ำในทะเลสาบไม่หนาวเลยค่ะ บรรยากาศไม่มีแดดนะคะเพื่อนๆแล้วก็เริ่มมืดแล้วก็เลยได้ภาพแบบขมุกขมัวอย่างนี้นะคะก็มีนักท่องเที่ยวให้อาหารนกนะคะเพื่อนๆอันนี้คือนกเป็ดน้ำค่ะที่เจริญเติบโตในธรรมชาติและก็มาว่ายน้ำเล่นในทะเลสาบแห่งนี้ค่ะ ชมนกเป็ดน้ำต่อเลยนะคะอยู่ในทะเลสาบแล้วที่เห็นอยู่นี้เยอะๆนะคะเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเขาโยนอาหารให้นั่นเองค่ะนกก็เลยมารวมตัวกันตรงนี้แล้วหน่อยก็เลยได้คลิปนกที่เล่นน้ำตรงนี้ได้คลิปสวยเลยค่ะเพื่อนๆและแล้วเราก็มาอีกเมืองหนึ่งนะคะเมืองนี้น่าจะเป็นเมืองออฟเฟนบวกนะคะเพื่อนๆเป็นช่วงคริสต์มาสก็คือปีที่แล้วนี่เองแต่หน่อยเพิ่งเอาคลิปมาตัดต่อนะคะเป็นบรรยากาศช่วงคริสต์มาสค่ะของเมืองออฟเฟนบวกทำไมหน่อยถึงได้ไปหลายเมืองอย่างที่บอกนะคะหน่อยมีตั๋วเดือนวันไหนว่างก็เลยนั่งรถไฟเที่ยวนะคะขี้เกียจอยู่บ้านไม่รู้จะอยู่บ้านทำไม เที่ยวชมเมืองในแต่ละเมืองต่างๆ แล้วก็ได้รูปสวยๆ มาให้เพื่อนๆที่อยู่ประเทศไทยดูค่ะ หรือไม่ก็เพื่อนๆที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองได้เห็นบรรยากาศของประเทศ Germany ค่ะ และนี่ก็เป็นต้นคริสต์มาสนะคะ เป็นต้นจริงนะคะ เพื่อนๆเขาเอามาประดับไฟในช่วงเดือนธันวาคริสต์มาสปีที่แล้วค่ะ และแล้วเราก็ไปเจอตลาดนะคะ เจอผักกาดนะคะ เพื่อนๆเราเคยเห็นแต่ผักกาดสีขาว แต่นี่มีทั้งสีขาวและสีม่วงค่ะ สวยงามมากเลยเห็นแล้วก็อยากถ่ายมาให้เพื่อนๆดูค่ะ อันนี้ก็เป็นฟักทองที่หน่อยถ่ายในตลาดนะคะ แล้วเราก็เอาดอกเหลืองปรีดียาธรจากประเทศไทยซึ่งกำลังบานในเดือนมีนาคมเอามาให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ แล้วเราก็มีลูกมะยงชิดจากบ้านเรานะคะ เพื่อนๆบ้านเราที่ประเทศไทย มะยงชิดหวานกรอบอร่อยปลอดภัยไร้สารพี่สาวเราเป็นคนปลูกนะคะ แล้วในหมู่บ้านเรานั้นมีมะยงชิดบ้านเราต้นเดียวนะคะ เพื่อนๆบ้านคนอื่นไม่มีนะคะ หรืออาจจะมีอีกต้นหนึ่งบ้านของคนอื่นแต่ไม่หวานแบบนี้นะคะ ปลอดภัยไร้สารลูกใหญ่เท่าไข่ไก่เลยค่ะ และเราก็เอาภาพดอกไม้ในระเบียงบ้านเรานะคะ เพื่อนๆ ซึ่งในฤดูร้อนในประเทศ Germany นั้นปลูกอะไรก็สวยค่ะ ไม่ไม่เฉพาะใน Germany นะคะ ในทวีปยุโรปทั้งหมดเลยช่วงหน้าร้อนก็จะสวยทุกประเทศเลยนะคะ และนี่ก็เป็นดอกบัวจากประเทศไทยค่ะ ช่วงที่หน่อยไปเที่ยวประเทศไทยเจอดอกบัวสวยเราก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ เพราะว่าที่เมืองนอกนั้นดอกบัวไม่มีแล้วก็ปลูกยากมากๆนะคะ และแล้วก็เป็นขนุนจากบ้านเรานะคะ ต้นเตี้ยติดดินลูกดกมากๆค่ะ
ดอกไม้นายจ้างให้มาช่วงคริสต์มาสตอนนี้บานแล้ว ถึงแม้ว่าอากาศข้างนอกจะติดลบและไม่มีแดดดอกไม้เราก็บาน หนึ่งกระถางนี่มีตั้งหกดอกนะคะเพื่อนๆ บานเท่ากระด้ง ลำต้นเกือบจะหักนะรับน้ำหนักไม่ไหว สวยมากๆค่ะ
ดอกไม้สองกระถางนี้นายจ้างให้มาช่วงคริสต์มาสปีที่แล้วนะคะ เพื่อนๆบานใหญ่โตอลังการสวยมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นขนมเค้กที่ลูกสาวเราอบนะคะ ลูกสาวเราชอบอบขนมเค้กค่ะ อันนี้ก็ผัดหอยนะคะ ผัดหอยแมลงภู่อร่อยมากๆ
ดอกไม้คืองามแท้ ดอกไม้วันเกิดของเราค่ะ สวยๆค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้วันเกิด
ดอกไม้วันเกิดที่ได้จากนายจ้างแล้วก็คนในครอบครัวให้มาด้วยค่ะ ตบท้ายด้วยขนมเค้กและกาแฟยามบ่ายนะคะ เพื่อนๆที่ร้านเบเกอรี่ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ